สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ เมื่อคืนนี้ล้านแตกอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ไลฟ์สดสตรีมมิ่ง EP ที่ 42 ครับพี่น้องนะครับ มีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือน้องไลอันครับทุกท่านครับ แล้วก็อีกหลายคนนะครับ ล่าสุดนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ FC เนี่ยแห่เข้ามาชมเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คนเบิ่งไลฟ์สดเนี่ยเยอะมากนะครับ ปาเข้าไปเกือบเป็น 2-3 หมื่นครับพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาต่างๆนี่ครบรสครับพี่น้อง ครบรอบ 1 ปีนะครับ เว้าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นครับพี่น้องนะครับ ดราม่าทำให้อีกฝั่งเนี่ยไม่พอใจนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าในส่วนของเหตุการณ์นี้ก็คือว่ามีน้องเพลงนะครับ ในอดีตนะครับ แล้วก็มีตัวแสดงมาแทนนะครับ แล้วก็มีน้องคอปเตอร์นะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ โดยเฉพาะน้องเพลงนะครับ บอสบิ๊กก็เอาคำเว้านะครับ ตอนสมัยที่น้องเพลงอ่ะขอมาอยู่ใหม่แต่งเพลงให้อะไรประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าเยอะมากนะครับ ฝั่งหนึ่งฝั่งนั่นนะครับ ก็บอกว่าทำไมนะครับ ต้องเอาเรื่องราวเก่าๆมาย้อนแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ ฉีกหน้ากันชัดๆนะครับ บางคนก็บอกแบบซี่นะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าไม่จบไม่สิ้นสักที คนอื่นเงียบกันหมด แล้วเอามาแต่งเป็นกลอนเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเห็นด้วย นี่พ่อเอามาด่า เขารู้กันทั่วประเทศว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่คิดจะไม่จบนะครับ จะขายหน้าหยอกถีบแต่เมียกับลูกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าไม่สมควรเอาเรื่องเก่ามาพูดแบบนี้ เดี๋ยวจะดราม่านะครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ขนาดแสดงละครซื่อๆนะครับ ก็ดราม่าอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าฝั่งนั้นก็คือว่าเอามาพูดทำไมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ทั้งๆที่แยกย้ายกันไปแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็ถือใจซื่อครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ย้อนให้ฟังว่าแบบซี่เป็นจั่งซั้นเด้อ ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีเนื้อหานะครับ ย้อนกลับไปน้องวิทย์นะครับ ที่น้องเสียไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับพี่น้องนะครับ ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้มีหยังแหน่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าหลายคนหลายท่านก็ไปว่าลาวนะครับ ลาวเนี่ยถือใจซื่อครับ ฮักทุกคน ฮักลูกๆทุกคนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บ่ได้ไปอคติกับผู้ใดนะครับ ถึงว่าคนอื่นสิออกไปเนี่ย ลาวบ่ได้อคติ ลาวก็หวังดีครับพี่น้องนะครับ เพลงอ่ะลาวก็แต่งให้ฟรี ประมาณให้ร้องปกติ ลาวก็บ่ได้ว่าหยังประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมาผู้ใดติดตามบอสบิ๊กเนี่ย ลาวมีแต่ความหวังดีกับลูกๆกับน้องๆทุกคนครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าผู้ใดที่ คิดได้ก็คิดได้ไปครับ ผู้ใดที่คิดบ่ได้ก็ตามนั่นล่ะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทำดีก็โดนด่า บอสบิ๊กผิดอะไรนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ